สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาแจ้งคิวงานเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของแอน อรดี มีดังนี้ค่ะ วันที่หนึ่ง ร้านซีซ่าคาเฟ่ ฟูลแบนด์ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร วันที่สอง ร้านสามเสี่ยว ฟูลแบนด์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี วันที่สาม ร้านนาวาติดลม นวนครฟูลแบนด์ จังหวัดปทุมธานี วันที่สี่ ร้านปอกุ้งเผาฟูลแบนด์ ราชบูรณะ กรุงเทพมหานคร วันที่ห้า ตะวันแดงมหาชนฟูลแบนด์ จังหวัดนครราชสีมา วันที่หก ตลาดคับคั่งฟูลแบนด์ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ วันที่เจ็ด ร้านตากอากาศฟูลแบนด์ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร วันที่แปด ร้านสุขสันต์ฟูลแบนด์ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น วันที่เก้า งานแต่งโรงแรมวารีวันเล่ ฟูลแบนด์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น วันที่สิบ ร้านมาฟิน ฟูลแบนด์ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันที่สิบเอ็ด เทศบาลตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ วันที่สิบสอง งานบุญ ฟูลแบนด์ จังหวัดนครราชสีมา วันที่สิบสาม งานสถาปนาฟูลแบนด์ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่สิบสี่ งานแห่เทียนพรรษา อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ร้าน Forget Me Not ฟูลแบนด์ ตำบลโคกศรี จังหวัดขอนแก่น วันที่สิบหก ร้านโรงน้ำชาฟูลแบนด์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วันที่สิบเจ็ด งานยกช่อฟ้า วิหารโคดอุโบสถ วัดบางจาก อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี และเทศกาลปลาลุ่มน้ำโขง ถนนเลียบแม่น้ำโขง อำเภอปากชม จังหวัดเลย วันที่สิบแปด ร้านโรงเหล้าสำราญ ฟูลแบนด์ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย วันที่สิบเก้า ตะวันแดงมหาชน จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ยี่สิบ รับเชิญวงใจเกินร้อย อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม วันที่ยี่สิบเอ็ด ถ่ายไม่หมดหนี้เสี่ยงโชค เวิร์กพอยต์ และงานตลาดริมเขาวินเทจ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี วันที่ยี่สิบสอง งานกาชาด จังหวัดมหาสารคาม วันที่ยี่สิบสาม ร้านคีตกวีดนตรีสีภาค อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี วันที่ ยี่สิบสี่ งานปิดวิก ฟูลแบนด์ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี วันที่ ยี่สิบห้า ร้านวายวายบาร์ ฟูลแบนด์ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบหก ร้านแกงเขียวหวานฟูลแบนด์ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด ร้านบานาน่าฟูลแบนด์ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ ยี่สิบแปด ร้านฮักนาคาเฟ่ ฟูลแบนด์ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี วันที่ ยี่สิบเก้า ร้านมิกหกหกฟูลแบนด์ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ สามสิบ รับเชิญหมอลำใจเกินร้อย สถานีกลางบางซื่อ กรุงเทพมหานคร และร้านเดอะการ์เด้น สามหกห้า ฟูลแบนด์ อำเภอบ่อวิน จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ สามสิบเอ็ด รับเชิญหมอลำใจเกินร้อย สถานีกลางบางซื่อ กรุงเทพมหานคร และงานเปลั่นสนั่นนิคม ฟูลแบนด์ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง นี่คือคิวงานของแอน อรดี ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แฟนๆ แอน อรดีอย่าลืม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและรับชมคลิปใหม่ๆช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามค่ะ